มาดูกันที่ประเด็นหลักของเราในช่วงนี้คุณสุภชัยฮะกรณีของเงินติดล้ออย่างที่ได้โปรยหัวเอาไว้เมื่อครู่เนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นหุ้นไฟแนนซ์ที่เป็นพิมพ์นิยม
อือฮึ ครับ
นะฮะรู้จักกันหมดไม่มีใครไม่รู้จักเงินติดล้อนะ
อาใช่
ตอนเข้าตลาดมาใหม่ๆก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดี
ครับ
นะแต่เอาไปเอามาซื้อขายไปได้แค่ไม่กี่วันนี้
อืม
กลายเป็น หุ้นที่ประสบกับโรค
ครับ
ต่ำจองเรื้อรัง
อาใช่
ต่ำจองมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะ
ครับ
คือดูหุ้นเองเนี่ยก็มีความพยายามที่จะ
อือฮึ
พงกหัวนะฮะหรือว่าถีบตัวกลับขึ้นมา
ครับ
อยู่ในระดับที่มันควรจะเป็นหรือว่าเป็นระดับที่ใกล้เคียงกับ IPO
อือฮึอาครับ
ถูกไหม แต่ทีนี้เนี่ยมันอาจจะด้วยหลากหลายสาเหตุซึ่งด้วยโครงสร้าง การทำ IPO ของ
อือฮึ
เงินติดล้อก่อน
ครับ
มันก็จะมีประเด็นปัญหายกตัวอย่างเช่น
อือฮึ
การนำเอาหุ้นเก่า
อา
มาจำหน่าย
ใช่ครับ
เป็นจำนวนมาก
อืม อะฮะ
คือเอาหุ้นเก่ามาทำ IPO
ครับ
แล้วมันก็เลยเหมือนกับเสียโอกาส
อืม
คือแทนที่จะเป็นหุ้นใหม่
อาใช่
ให้เยอะหน่อยแล้วบริษัทก็ได้รับเงินทุนเนี่ยไปขยายกิจการต่อ
อืมๆ
เพราะธุรกิจอย่าง Finance เนี่ย
ครับ
การที่มีต้นทุน ดอกเบี้ยต่ำ
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
หรือว่ามีในแง่ของเงินทุน ที่มีต้นทุนต่ำเนี่ย
อือฮึครับ
เพราะอย่างเงิน IPO นี่มันไม่มีต้นทุนเลยนะ
อา
ในเชิงของดอกเบี้ยนะ
อาใช่
มันอาจจะมีค่าฟรี
อือฮึ
ค่า underwrite ว่ากันไปนะฮะแต่มันเป็นเงินทุนที่แทบจะไร้ซึ่งต้นทุนหรือดอกเบี้ยเลย
อาๆ อืม อืม
และแทนที่จะใช้ประโยชน์จากนั้นกลับกลายเป็นว่าหุ้นที่มาขายส่วนใหญ่เป็นหุ้นเก่า
อาแล้วนอกนั้นยังไม่พอนะไอ้ IPO ที่ได้เนี่ย ส่วนใหญ่ไปใช้หนี้ไง
ไปใช้หนี้ด้วย
เออไปใช้หนี้
ไม่ใช่เอาไปปล่อยกู้ต่อ
อาไม่ๆไปใช้หนี้
ไม่ได้เอาไปขยายผลต่อเอาไปใช้หนี้
อา เอาไปใช้หนี้เป็นส่วนใหญ่
แล้วก็ใช้หนี้กับผู้ถือหุ้นเดิม
อาใช่แล้ว
มันก็เลยสารวนกันอยู่ตรงนั้นนะจากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมาหลายไตรมาสนะฮะมันก็เป็นช่วงเวลาที่
อะฮะ ครับ อือฮึ
ต้องบอกว่าเงินติดล้อเองเขาก็ต้องสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
อะฮะ
เพื่อให้มันไปชดเชย
อือฮึ
1เอาละมาจากการเพิ่มทุนมันมี dilution effect
อาใช่
2เนี่ยไปชดเชยกับการเสียโอกาสจากตอนที่ทำ
อืม
IPO แล้วไม่สามารถนำเอาเงินไปขยายผล
ครับ
ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะมันก็เป็นช่วงที่ต้องกลับมาเติมเต็ม
อือฮึ
เติมมาเรื่อยๆแต่นี่แหละฮะไอ้ที่เติมมาหลายไตรมาสแล้วผมว่ามาช่วงเวลาแบบนี้ช่วงไตรมาส2ไตรมาสนี้เนี่ย
อืม อา อือฮึ
มันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีของเงินติดล้อ
อืมนะฮะลงมาลึกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในเชิงของตัวแนวโน้มของธุรกิจบ้างนะฮะอย่างล่าสุดนะครับคุณปิยศักดิ์ อุกฤษนุกูลนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ของเงินTIDLORนะครับก็เปิดเผยถึงแผนธุรกิจในปี 2566 คือปีนี้นะครับว่ามีการตั้งเป้าการเติบโตของสินเชื่อนะครับอยู่ที่ระดับ 10-20% นะครับพร้อมก็ตั้งเป้าหมายนะครับการเติบโต อย่างต่อเนื่องนะฮะสำหรับเบี้ยประกันวินาศภัยที่ระดับ 20-25% นะครับแล้วก็มีการเน้นนะครับกลยุทธ์ในการปรับปรุงประสิทธิภาพให้มากขึ้นนะฮะพร้อมกันนี้นะครับ ที่ประชุมผู้ถือหุ้นที่ผ่านมาก็มีอนุมัติการจ่ายปันผลเป็นหุ้นนะครับอัตรา 8 หุ้นเดิมต่อ 1 หุ้นปันผลนะครับแล้วก็จ่ายเป็นเงินสดนะครับประมาณ 29 สตางค์เศษๆนะครับกำหนดขึ้นเครื่องหมาย XD ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับตัวของTIDLORนะครับเนี่ยนะฮะปันผลเป็นหุ้นนะฮะ8หุ้นเดิมได้ 1 หุ้นปันผล และพร้อมกับเงินสดไปจ่ายภาษีนะครับ29 สตางค์นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันฮะก็พรุ่งนี้ XD แล้วก็จะมีการจ่ายเป็นปันผลนะครับวันที่ 8 พฤษภาคมนี้นั่นเองนะครับ
มีความเห็นจากทาง Asia Plus นะครับได้กำหนดคำแนะนำ Outperform หุ้นTIDLORด้วยราคาเหมาะสมสำหรับปี 2566 ภายหลังจากขึ้นเครื่องหมาย XD แล้วอยู่ที่ 28 บาท คาดการกำไรสุทธินะครับในงวดไตรมาส 1 ปีนี้จะอยู่ที่ 933 ล้านบาท หรือที่เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้น 14% เมื่อเทียบกับช่วงไตรมาสก่อนหน้าก็คือไตรมาส 4 ของปีที่แล้วนะครับแต่จะลดลง 1% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน
ครับ
ส่วนกำไรสุทธิอันนี้มองต่อเนื่องไปถึงไตรมาส 2 เลยคุณสุภชัย
ครับ
จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะจากไตรมาส 1 แล้วก็จากงวดเดียวกันของปีก่อนด้วยโดยเป็นผลมาจากแนวโน้มสินเชื่อมีการเติบโตต่อเนื่องจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจฟื้นตัว ส่วนทั้งปีนี่คาดว่ากำไรจะเพิ่มขึ้นได้
อืม
11% ก็แน่นอนฮะเป็นผลมาจากแนวโน้มสินเชื่อขยายตัวแล้วก็รวมถึงรายได้ในหน้าประกันภัยนี่เติบโตด้วยอันนี้ถือว่าเป็นธุรกิจใหม่ที่เข้ามาเสริมถูกไหม
อืม ใช่นะครับธุรกิจหลักของเขาก็ในแง่ของการปล่อยสินเชื่อจำนำทะเบียนนั่นเองนะครับ
นี่แหละฮะอย่างที่ได้กราบเรียนว่าเป็นโรคต่ำจอง
อือฮึ ครับ
เรื้อรังนะฮะราคา
อา
IPO ของTIDLORเนี่ยคือ 36 บาท 50 สตางค์
อา
ปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่เท่าไหร่ดูสักหน่อย
ครับ
26.50
โอ้โฮหายไป <chuckles>
ก็ยังหายไปอยู่ 10 บาท
หายไป10 บาท
แต่ก็ดีกว่าก่อนหน้านี้เพราะก่อนหน้านี้เขาเคยลงไป
โอ้
23
อ๋ออาๆใช่แล้วตอนเปิดตัวตอนแรกคงจำไม่ได้ครับเปิดปุ๊บ53บาทเลยตอนนั้น
ใช่
ขึ้นแรงเลยขึ้นแรง
ปิดวันแรกก็รู้สึกจะบวกไปหลาย 10% นะ
อาๆๆแล้วหลังจากนั้นมา ร้อยลงร้อยราคาปรับตัวลงมาต่อเนื่อง
โอ้โห ดูไม่จืดเลยฮะ
ดูไม่เชื่อเออ
แต่นี่ไงเราก็เคยตั้งเป็นทฤษฎีไว้ว่าคือ
ครับ ครับ
การได้อะไรมามันก็ต้องเสียอะไรไป
อืมครับ
ถูกไหม การเข้าตลาดคือการทำ IPO เนี่ยมันได้พรีเมียมเพิ่มขึ้น
อา
แต่คำถามคือแล้วมันต้องเอาอะไรไปแลก
<chuckles>
ไอ้สิ่งหนึ่งที่ต้องโดนบูชายัญก่อนเลย
ครับ อะฮะ
โดนเอาไปแลกแน่นอน
ครับ
คือกำไรสุทธิต่อหุ้น
อา
ถูกไหมฮะ
<chuckles> ที่ครับ
และยิ่งถ้าบอกว่า ในส่วนของ สัดส่วนการไดลูทเนี่ย
อือฮึ
มันมากกว่า ศักยภาพที่เพิ่มขึ้นในการทำกำไร
อือๆๆ
นะเพราะกรณีนี้อย่างที่บอกแล้วว่าห
ครับ
ุ้นส่วนใหญ่มันเป็นหุ้นเก่า
อาใช่
ฉะนั้นบริษัทไม่ได้เงินเพิ่ม
อือฮึ
ซ้ำร้ายบริษัทได้เงินเพิ่มจากหุ้นใหม่
ครับ
มาหยิบมือหนึ่งเนี่ย
อือฮึ
ก็ถูกนำไปใช้หนี้ให้กับผู้ถือหุ้นเดิม
<chuckles> ใช่เออ
มันวันสารวนกันอยู่ตรงนี้งั้นไอ้ศักยภาพในการทำกำไรเนี่ยมันไม่ได้ดี
ครับ อืม อื ม
เพียงพอที่จะไปชดเชยไอสัดส่วนของ dilution effect ได้
อ่าอ่าครับ
แต่ทีนี้โอเคละในเมื่อถ้า1ไตรมาส2ไตรมาสมันทำไม่ได้ มันก็ต้องใช้เวลา
อืม
สะสมไอ้ความดีความชอบ
อ่า
ไอ้มูลค่าเพิ่มที่มันเกิดขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดก็สะสมมาหลายไตรมาสก็ดูหลังจากนี้เนี่ยคงจะได้เห็นTIDLOR
อ่าฮะ ครับ อืม
นะกลับมาเฉิดฉายได้ดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก็หวังว่าจะ
อืม
เลิกเป็นสักทีนะไอ้โรคต่ำจองเรื้อรังเนี่ย
<laughs> นะครับ
หวังว่าจะหายได้ในเร็ววันเป็นกำลังใจให้
<laughs> ครับ